สวัสดีครับ ครับ สวนเอาฮาว่านะครับ นะฮะ โอ้ หายไปนานนะครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้จะให้ดูอะไรครับ วันนี้จะให้ดู การเสียบยอดของมูซันคิงนะครับ ถือว่างวดนี้ประสบผลสำเร็จครับ ได้อยู่ที่ประมาณ 13 ต้นนะครับนะฮะ ติดแล้วนะครับ นี้ต้องเอาพักไว้ในถุงก่อนนะครับ นะฮะ ถุงนี้ 4 ต้น นะครับ ติดหมดนะครับถุงแรก ถุงที่2นะครับ ติดแค่ 3 นะครับ ถุงที่3นะครับ ติดทั้ง 4 เลยนะครับ ต่อมาถุงที่ 4 ติดอีก 3 นะครับ เห็นไหมฮะ โอ้งวดนี้ ได้ประสบผลสำเร็จเยอะหน่อยนะครับ จะได้มีการขยายพันธุ์กันต่อไป ใครซื้อก็ขายนะครับ ใครไม่ซื้อก็เอาปลูกสวนต่อ สวนอีกเยอะที่จะต้องลงครับ ช่วงนี้จะ ลงทุเรียน อันนี้เขาก็ฝากยังไม่มีคนมาเอานะครับ นี่จะเป็นหมอนนะครับ นี่จะเป็นหมอน ต้นนี้ ถุงนี้ ได้แค่ ต้นเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าชุดนี้ประสบผลสำเร็จนะครับ ในเรื่องของ การเสียบยอดของ มูซานคิง นะครับ นะเพราะอะไรครับ เพราะ ต้นแม่อยู่นู่นเห็นไหมฮะ สูงนู่น 3 เมตรกว่านะครับ ถ้าเข้าปีที่ 4 ปีหน้าผมจะเอาลูกแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นั่นคือจากต้นแม่สายพันธุ์แท้ เพราะว่าขอแบ่งกล้าเขาจาก ที่มาจากมาเลนะครับ ที่มาจากมาเลนะฮะ ก็ ถือว่างวดนี้ประสบผลสำเร็จครับ ในเรื่องของการเสียบยอด มูซานคิงนะครับ ฝากไว้นะครับ ก่อนจบขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จากสวนอัลฮาวา สารภีหน้าวัดภาษาครับผม